กราบขอโอกาสเจ้าค่ะ เมื่อกลางวันได้ฟังไฟล์เสียงที่โยมผู้ชายส่งการบ้านเรื่อง พลังลมปราณนะเจ้าค่ะ คือตัวหนูเองเนี่ยหนูก็ทำพลังลมปราณทุกเช้า แต่ของโยมผู้ชายคนนั้นเนี่ย เขาบอกว่าเขาจะมีอาการแน่นกับ ตัวร้อน หลวงตาก็บอกว่าเป็นเพราะว่ามันเชื่อมพลังธรรมชาติแล้วมันเขามีตัวตน มันพลังมันก็เลยอัดเอาต้องไม่ยึดถือว่าตัวเองมีตัวตน แต่ในขณะที่ของหนูเองเนี่ย คือหนูจะไม่มีอาการอย่างนั้นแต่หนูจะ ในขณะที่ทำเนี่ยมันจะเหงื่อมันจะออกอะค่ะแล้วก็ด้วยความที่เดี๋ยวนี้เนี่ยคือมัน นอนน้อย ตื่นเช้า แล้วคือเดิมใหม่ๆที่ตอนที่ ปฏิบัติเรื่องนอนน้อยใหม่ๆเนี่ยพอตื่นขึ้นมาแล้วเนี่ยมันจะมีความรู้สึกว่า มันจะเพลียมันจะไม่สดชื่นนะคะแต่พอหลังจากที่หนูทำพลังลมปราณเนี่ย มันมีความรู้สึกเหมือนร่างกายมันเฟรชอะค่ะอันนี้คือสิ่งที่หนูทำแล้วหนูรู้สึกได้หนูเลยไม่แน่ใจว่า หนูปฏิบัติถูกต้องไหมนะ เจ้าค่ะ แล้วอีกเรื่องหนึ่งคือเรื่องสังขารที่ว่าธรรมชาติมีสองอย่างเนี่ย มีสังขารกับวิสังขารเนี่ย คือเมื่อสักครู่นี้ที่หลวงตาอธิบายคุณหมอเรื่อง การดูจิตว่า เรื่องการดูจิตอะค่ะ แต่ทีนี้หนูสงสัยนิดนึงว่าถ้าเราไม่ใช่เรื่องของดูจิตอย่างเดียวแต่เป็นเรื่องของการกระทบผัสสะในชีวิตประจำวันนี่ อย่างสมมติว่าเรามันมีอาการโกรธแล้วเราก็หลงตามไปอะค่ะ ไอ้ตัวนี้จะถือว่าเรามีตัวตน ของเป็นตัวตนของเราเป็นสังขารอย่างหนึ่งด้วยได้ไหมเจ้าค่ะ
เดี๋ยวอธิบายยาวไว้ อธิบายไว้มันสั้นๆกระชับนะ ไอ้เรื่องพลังลมปราณเนี่ยให้ฝึกเอามาช่วย อธิษฐานรักษาตัวเอง คุ้มครองตนเอง มันไม่ได้เกี่ยวกับเรื่องความพ้นทุกข์ ต้องเข้าใจตรงนี้ก่อน มันมาเกี่ยวกับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่ อย่างเช่นตอนนี้ เชื้อไวรัสโควิดมันระบาด ก็เอามาป้องกันถ้ามันเป็นแล้วก็รักษาได้ ป้องกันได้ แต่ถ้ามันกินเข้าไปแล้วเนี่ย แม้เราจะป้องกันแต่มันอยู่ในอาหารอยู่ในสมมตินะเราก็ไม่รู้ว่ามันติดอยู่ในอาหารได้หรือเปล่าว่าเชื้อไวรัสเนี่ยคือมันเข้าทางจมูกเข้าอะไรเราก็ป้องกันแล้วแต่บางทีมันเราไปโดนอะไรก็เรา สมมติว่ามือเราไปจับอะไรแล้ว ที่เขาบอกอะไรเราไปกดติ๊บแล้วมันติดอยู่ในนิ้วแล้วเราไปเอามือเราไปจับอะไรกินเข้าไปเนี่ยมันก็คือเข้าไปในตัวมันจะป้องกันไงแต่เรากลืนเข้าไปในตัวไง กลืนไปในตัวแล้วเนี่ยมันเรากลืนเชื้อไวรัสโควิดเข้าไปเนี่ยมันก็รักษาได้พลังลมปราณเนี่ยแล้วก็มันมีบทอธิษฐานปรับธาตุขันธ์แล้วคุ้มครองตัวเองถ้าเราเนี่ยทำได้จริงๆฝึกฝนเนี่ยมันก็สามารถที่จะเวลามันเจ็บไข้ได้ป่วยเราก็รักษาได้ไม่ใช่ว่าเฉพาะเชื้อโรคโควิดอย่างเดียวอย่างอื่นก็ได้ ถ้าไม่ถูกบาปกรรมหนักมาตัดรอนก็จะสามารถรักษาได้ยกเว้นแต่บาปกรรมหนักมาตัดรอน อันนี้ไม่เกี่ยวกับเรื่องชีวิตความเป็นอยู่เฉยๆนะ ในกรณีแรกเข้าใจยัง กรณีที่สองเนี่ย อันนี้เป็นเรื่องของธรรมะที่เพื่อความรู้แจ้งความพ้นทุกข์ ก็คือว่า ในปัจจุบันขณะเนี่ย ทุกปัจจุบันขณะที่กระทบหรือผัสสะเนี่ยทางประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายประตูใจทุกปัจจุบันขณะเนี่ย โดยเฉพาะประตูตาหูจมูกลิ้นกายห้าประตูก่อนห้าประตูภายนอก เมื่อกระทบแล้วเนี่ย เราก็ส่งจิตออกนอกไป ส่งจิตออกนอกไป ยึดถือด้วยความรักและความชัง ส่งจิตออกนอกไปหาเขาด้วยความรักและความชัง เมื่อขณะจิตที่ส่งออกนอกไปเป็นสมุทัยเป็นเหตุให้เกิดทุกข์ผลแห่งจิตส่งออกนอกเป็นทุกข์จิตเห็นจิตอย่างแจ่มแจ้งเป็นมรรคผลแห่งจิตเห็นจิตแจ่มแจ้งเป็นนิโรธ มันเป็นอริยสัจสี่ที่เป็นบทสรุปของหลวงปู่ดูลย์อตุโล เจ้าแห่งจิตเนี่ยที่ว่าเจ้าแห่งจิตพระอรหันต์เจ้าแห่งจิต ตัวนี้ มันจะต้องรู้เท่าทัน ซะก่อนว่าเนี่ย มันหลงส่งจิตออกนอก หลงส่งจิตออกนอกทางประตูห้าประตูภายนอกก่อนประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายห้าประตูภายนอก ตัวนี้ถ้าเราเนี่ยคอยจะหลงส่งจิตออกนอกไปทางห้าประตูภายนอก เราก็สำรวมไว้ซะห้าประตูเนี่ย ตาหูจมูกลิ้นกายห้าประตูสำรวมไว้ สำรวมไว้ ถ้าเรา สำรวมไม่เป็นเนี่ย คือเราสำรวมไม่เป็นไม่ได้สำรวมไม่ได้สะกดนะ คำสำรวมไม่ได้สะกดคือ ตาเนี่ยคืออย่าไปหากิเลสทางตามาดู อย่าสอดใส่เอาตาไปดูกิเลส คือไม่หามาดูแต่ตาก็สอดใส่ไปดูหนุ่มหล่อดูสาวสวยดูซีรีส์ จบเป็นไม่รู้กี่ซีรีส์อย่างเงี้ยอย่างเนี้ยมัน ดู Facebook ดู โทรศัพท์มือถือดูหนังดู YouTube อะไรเนี่ยมันก็เอาตาสอดใส่ดูแต่กิเลสอันนี้มันส่งจิตออกนอกเป็นกิเลสทางตากิเลสทางหูกิเลสทางจมูกกิเลสทางลิ้นทางกายห้าประตูเนี่ยอย่าหากิเลสมา อย่าสอดส่ายไปหากิเลสเรียกว่าสำรวม ทีนี้เมื่อไม่สอดส่ายไปหากิเลสเนี่ยให้เปิดประตูใจไว้ ประตูหนึ่งอิสระเลยประตูใจเนี่ย ประตูใจเปิดอิสระ แล้วก็ได้แต่รู้สักแต่ว่ารู้ที่ประตูใจ ตัวนี้วิธีง่ายๆเนี่ย เวลากลางวันเนี่ยมันปฏิบัติยากถ้าเรายังไม่เข้มแข็งพอเนี่ยเพราะอะไรเดี๋ยวตามันก็เห็น นู่นเห็นนี่มันก็สอดส่ายไปหมด หูก็ได้ยินเสียงแล้วนี่ก็สอดส่ายไปทั่ว จมูกก็ได้กลิ่นลิ้นก็รู้รส กายก็สัมผัสมันก็สอดส่ายไปเรื่อยห้าประตูเนี่ยห้าประตูนอกเนี่ย หลวงตาก็เลยบอกว่า เวลากลางคืนเนี่ยเขาหลับนอนหมดแล้วเนี่ยอย่างเนี้ยอย่างมาวัดอย่างเงี้ยเขาหลับนอนแล้วกลางคืนเนี่ย เราก็ออกไปเดินเนี่ย ตอนนี้อากาศมันก็ไม่หนาวไม่ร้อนอากาศพอดีพอดีเหลือบยุงลิ้นอะไรแมลงก็ไม่มีกลางคืนดึกๆแล้วเนี่ย ก็เดินนะเพราะว่าอะไร เดินไปเดินมาเดินไปเดินมาเนี่ยไม่ใช่ว่าต้องไปเดินช้าเดินเร็วเดินช้าช้ายังยากอะไรหรอกก็เดินธรรมดานี่แหละ แต่ห้าประตูอ่ะ ประตูตาประตูหูประตูจมูกประตูลิ้นประตูกายห้าประตูภายนอกเนี่ยอย่าเอาอะไรมาอย่าหากิเลส มากระทบมาสัมผัสแต่เวลากลางคืนอย่างเนี้ยอยู่ในที่มันเงียบๆสงบสงัดอย่างเงี้ยมันไม่มีกิเลสมาหรอก กิเลสมันไม่มีกลางคืนนะทางตาหูจมูกลิ้นกายห้าประตูเนี่ย ยกเว้นแต่ว่า พอฟังธรรมหลวงตาเสร็จก็เข้าห้องแล้วก็ไปเล่นโทรศัพท์มือถือดู YouTube กันคุยกันไอ้นี่มันก็เป็นกิเลสแล้ว มันก็เมาคุยกันสนุกสนานเฮฮาเพลิดเพลินคุยกันทั้งวัน เรื่องคนนั้นเรื่องคนนี้เรื่องคนนี้เรื่องคนนั้นเรื่องลูกเรื่องหลานเรื่องสามีภรรยาโทรศัพท์ถึงกันทั้งวัน ไอ้อย่างนี้มันก็ไม่ได้สำรวม แต่นี้เมื่อมันไม่ส่งจิตออกนอกแล้วเนี่ย ทั้งห้าประตูมันก็เหลือแต่ประตูใจประตูเดียว เวลาเราเดินไปเดินมาเนี่ยก็ ง่ายแล้วแต่เนี้ย เพราะว่าห้าประตูไม่หากิเลสมาล่อห้าประตูภายนอกตาหูจมูกลิ้นกายเหลือแต่ประตูใจประตูใจก็พอมีสังขารเกิดขึ้นที่ใจ สังขารอะไรก็ตามคืออาการทุกอาการเนี่ยเรียกว่าสังขารที่เกิดขึ้นเรียกว่าสังขาร กิริยาทุกอาการเนี่ยปล่อยให้เขาเกิดเองดับเอง เหมือนผ้าผืนเนี้ย เขาเกิดเองดับเองเหมือนผ้าผืนเนี้ยมันเกิดขึ้นมาจากไม่มีผ้าผืนนี้ก่อนแล้วก็มีผ้าผืนนี้เกิดขึ้นมาในความไม่มีอะไร เนี่ยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ไม่ว่าจะเป็นบุญเป็นบาปเป็นกุศลอกุศล เป็นดีเป็นชั่วเป็นสุขเป็นทุกข์เป็นอะไรก็ตามเนี่ย มันก็ปล่อยให้มันเป็นสังขารที่เกิดเองดับเองอะไรก็ตามที่มัน มันมีกิริยามีอาการเกิดขึ้นที่ใจเนี่ย ขอให้เราเนี่ยเหมือนกับว่าตอนแรกอะโยนิโสมนสิการไม่ได้ใจซะก่อนคือให้มีปัญญาสติปัญญากำกับใจไว้ก่อนว่า สังขารทุกปัจจุบันขณะไม่ว่าจะ มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์อย่างไรถูกใจไม่ถูกใจไม่ว่าจะเป็นกุศลหรืออกุศลเนี่ยมันก็คือเป็นสังขารที่เกิดดับเป็นอนิจจังทุกขังอนัตตาไม่ใช่ใจเพราะว่าใจแท้ๆเนี่ยเป็นความไม่ปรากฏอะไรเลยแล้วก็สังขารก็เกิดที่ใจและดับที่ใจดังนั้นเนี่ย ในใจเนี่ยมันจะมีธรรมชาติอยู่สองอย่างในใจอ่ะคือความไม่ปรากฏอะไรเป็นใจใจเนี่ยไม่ปรากฏมีแต่ชื่อว่าใจแต่มันไม่ปรากฏตัวใจไม่ปรากฏอะไรเลยกับมีสังขารที่ปรากฏอยู่ในใจ มันก็เลยมีแค่สองอย่างคือในใจเราเนี่ยมีแค่สังขารเนี่ยเกิดดับอยู่ในใจที่ไม่เกิดดับตอนนี้ง่ายแล้วในการปฏิบัติเพราะว่าถ้ามัน สอดสายไปตั้ง6ประตูเลยตาหูจมูกลิ้นกายใจ6ประตูมันปฏิบัติไม่ได้แล้วมันไม่ทัน กิเลสเอาไปกินหมด ตอนนี้เมื่อมันเหลือประตูเดียวเหลือประตูใจประตูเดียว ก็ มันก็จะเริ่มแล้วเริ่มเห็นแล้วสังขารเกิดดับอยู่ในใจเราก็โยนิโสมนสิการไม่ในใจซะก่อนตอนแรกว่าเนี่ย สังขารยังไงก็ไม่ใช่ใจใจมันสังขารไม่ได้ เพราะฉะนั้นสังขารอะไรที่เกิดดับได้มีอาการไม่ว่าจะหยาบใหญ่เล็กปานใหญ่มีอารมณ์รุนแรงอะไรก็ได้มันไม่ใช่ใจเพราะใจมันเกิดดับไม่ได้ เพราะฉะนั้นสังขารเนี่ยมันก็เลยในใจมันก็มีแค่ธรรมชาติสองอย่างคือเหมือนกับผ้าผืนเนี้ย แล้วก็ใจเปรียบเหมือนความว่าง ว่าความว่างของศาลาเนี่ยความว่างอากาศที่เป็นความว่างศาลานี้ใจเปรียบเหมือนเป็นใจแล้วก็สังขารก็เปรียบเหมือนผ้าเนี่ยก็เกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจส่วนใจเนี่ยมันไม่มีอาการเกิดดับตามผ้านี้ เรียกก็ง่ายแล้วมันต้องโยนิโสมนสิการช่วยก่อนตอนแรก เพราะว่าถ้าไม่ โยนิโสมนสิการช่วยไว้เนี่ย เราเดินไปเดินมามันจะคิดนู่นคิดนี่คิดนู่นคิดนี่คิดนั่นคิดนี่มันก็จะพอไม่โยนิโสมนสิการก็เดินคิดทั้งคืน หลงไปตามความคิดทั้งคืน หลงไปตามความคิดบางคนก็ปฏิบัติผิดก็คือไปพยายามสะกดไม่ให้คิด อันนี้คือปฏิบัติผิด หรือไปบริกรรมกระหน่ำเลยเพื่อไม่ให้มันคิดอันนี้ก็ผิดเลย มันผิด ไปเช่น ไปกระหน่ำบริกรรมพุทโธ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 กระหน่ำเพื่อไม่ให้มันคิด เช่นคิดถึงลูกคิดถึงผัวคิดถึงเมียคิดถึงเรื่องอะไรในอดีต เราก็พยายามทำให้มันไม่คิด ก็ไปพุทโธพุทโธกระหน่ำไว้สะกดไว้รังสีจิตมันจะออกมาดำมืดเลย ถ้าทำแบบเนี้ย มันมีตัวตนเป็นสะกดเนี่ย มีตัวตนเป็นสะกดยึดถือเป็นตัวตนเป็นสะกดมันก็จะรังสีจะออกมาดำมืดค่ำเหมือนกับเนี่ยเรามองไปนอกศาลาในเวลากลางคืนเงี้ยมืดไปหมดเลยรังสีมันจะออกมาอย่างนั้น มืดไปหมดเพราะว่าไปสะกดไว้ ตอนเนี้ย มันมีสังขารเกิดขึ้นมาในใจอ่ะก็ไม่ต้องไปกลัวสังขารหรอกก็เห็นว่าสังขารเนี่ยมันเกิดที่ใจมันก็ต้องดับไปที่ใจเพราะใจมันเป็นธรรมชาติไม่เกิดไม่ดับ มันก็ใจมันก็เหมือนกับเป็นความว่างศาลาเนี่ยสังขารก็เกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจ ใจเป็นธรรมชาติที่ไม่เกิดดับก็เห็นอย่างเงี้ย มันก็พอเห็นอย่างเงี้ยมันก็จะไม่หลงไปตามสังขารเพราะว่ามันโยนิโสมนสิการคือ ไอ้เนี่ยให้มันมีความรู้สึกไว้ในใจโดยแยบคายตลอดเวลาว่าอะไรที่สังขารได้เนี่ยมันไม่ใช่ใจ มันก็ต้องมาทำอะไรกับสังขารหรอกปล่อยให้สังขารมันเกิดดับที่ใจอะไรที่สังขารได้ไม่ใช่ใจแต่ใจมันสังขารไม่ได้แค่เนี้ย ไอ้ที่ยึดได้ทำกิริยายึดได้ทำกิริยาปล่อยวางได้ไม่ใช่ใจมันเป็นสังขาร ทีนี้ก็ง่ายแล้วถ้าโยนิโสมนสิการไม่หลุดจากโยนิโสมนสิการไว้ตอนนี้ก็มีสติกำกับในการรู้ไว้ตลอด สติอยู่ที่ไหนความรู้อยู่นั่นความรู้อยู่ไหนสติอยู่นั่นสติกับความรู้มันอยู่ในการตอนนี้ถ้ามีสติกำกับใจตลอดเนี่ย แล้วก็โยนิโสมนสิการช่วยไว้ด้วยเนี่ยมันก็จะเห็นว่าสังขารเนี่ยเกิดที่ใจดับที่ใจต่อให้มันคิดนึกตอนปรุงแต่งอะไรมันก็จะไม่ลากไว้ได้หรอก ไม่ต้องไปใช้คำบริกรรมอะไรช่วยหรอก มันก็เห็นที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจเกิดที่ใจดับที่ใจไม่มีใครไปอะไรกับมัน ไม่ไอ้ใจอ่ะมันไปอะไรกับ ไปอะไรกับสังขารไม่ได้และใจมันก็ไปอะไรอะไรกับใจไม่ได้ด้วยคือมันไปอยากได้ใจไปรักษาใจให้ใจไม่สังขารมันก็ทำไม่ได้เพราะใจอ่ะมันไม่ปรากฏอะไรมันเลยมันจะไป ใจมันจะไปแสดงกิริยาการที่จะรักษาใจพยายามให้เป็นใจไม่ให้เป็นสังขารมันทำไม่ได้นะถ้ามันมีกิริยาการพยายามจะให้เป็นใจไม่ให้เป็นสังขารเนี่ยมันเป็นสังขาร ไอการพยายามที่จะให้รักษาให้เป็นใจอ่ะเพื่อใจอ่ะเป็นใจที่ไม่สังขารเป็นใจที่ไม่ปรากฏอะไร หรือไปคอยปัดเขี่ยสังขารเพื่อ ให้สังขารเนี่ยมันหลุดออกไปจากใจให้หมดเหลือแต่ใจอันเนี้ย ก็ต้องรู้ว่าไอ้กิริยาการที่ไปปัดเขี่ยสังขารเนี่ยหรือพยายามจะไปประคองรักษาใจให้ไม่มีอะไรเนี่ยไอเนี้ยมันเป็นสังขารไม่ใช่ใจเพราะใจมันสังขารไม่ได้เนี่ยมันหลักมันง่ายๆคือต้องแม่นหลักตัวเนี้ย คาดเคลื่อนไม่ได้เลยคือใจมันสังขารไม่ได้ไม่ปรากฏอะไรที่ปรากฏได้ไม่ใช่ใจ นั้นไอ้ผู้พยายามไปปัดเขี่ย สังขารในใจผู้พยายามบริกรรมอัดอัดอัดเพื่อผู้พยายามจะไม่คิดถึงอะไรให้มันว่างๆเบาๆอะไรต่างๆเนี่ยอาการว่างๆเบาๆเหล่านี้มันก็เป็นสังขารนะเป็นสังขารเกิดดับแต่ส่วนใจเนี่ยมันไม่ใช่ความรู้สึกว่างๆเบาๆไม่ใช่คิดนึกตอนปรุงแต่งมันไม่มีอาการอะไรเลยถ้ามีอาการนะไม่ใช่ใจพูดง่ายๆมันจึงไม่ต้องไปกลัวอาการอะไร และไม่ต้องมารักษาใจเพราะอะไรไอ้ผู้พยายามมารักษาใจให้ไม่มีอาการเนี่ยมันคืออาการ ไอ้ตัวมันที่พยายามรักษาใจซะเองอะมันคืออาการ มันก็ง่ายเราก็ปฏิบัติแบบนี้เราก็มาสอนพวกท่านอย่างเงี้ย เราก็ปล่อยให้สังขารนั้นมันเกิดเองดับเองเหมือนผ้าผืนเนี้ย ไม่มีใครต้องไปทำเกิดแล้วไม่มีใครต้องไปทำดับมันอยากเกิดก็เกิดไปสังขารอะไรก็ได้เกิดขึ้นมา ไม่ว่าจะสังขาร เป็นกุศลอกุศลอะไรก็ตามมันก็เกิดเองดับเองเกิดเองดับเองในความไม่มีอะไรคือไม่มีอะไรหมายถึงว่าใจอ่ะมันไม่ต้องไปมันจะไม่ได้ว่ามีตัวใจไปรักษาตัวใจคือ มันไม่ไปไม่มีใครไปอะไรกับสังขารที่เกิดดับในปัจจุบันไอ้ที่ว่าไม่มีใครไม่มีอะไรไป อะไรกับสังขารที่เกิดดับในปัจจุบันอันนั้นน่ะมันคือใจโดยอัตโนมัติ ฟังตรงนี้ดี มันมีแต่สังขารเกิดดับ เกิดขึ้นที่ใจและดับที่ใจ แล้วความที่รู้แจ้งแก่ใจว่าสังขารที่เกิดดับทุกปัจจุบันทุกปัจจุบันขณะเนี่ยมันไม่มีใครไปอะไรอะไรกับสังขารที่เกิดดับทุกปัจจุบันขณะเพียงแต่สังขารเนี่ยมันเกิดดับอย่างเก้อเก้อ แล้วก็ไม่มีใครต้องไปดูสังขารด้วยนะ นี่สำคัญ ไม่มีใครต้องไปดูสังขารด้วยแต่มันรู้แจ้งแก่ใจว่ามันมีสังขารเกิดที่ใจดับที่ใจมันเป็นธรรมชาติรู้ไม่ใช่ว่ามีตัวเราอะไปดู เป็นธรรมชาติรู้ว่าสังขารเนี่ยมันเกิด เองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไปทำอะไรกับมันไอ้ที่มันรู้แก่ใจว่าสังขารทุกปัจจุบันมันเกิดเองดับเองเกิดเองดับเองไม่มีใครไปทำอะไรกับมันเหมือนผ้าผืนเนี้ย ที่มันเกิดขึ้นมาในอากาศแล้วก็ดับไปเองเกิดมาในอากาศแล้วดับไปเองไม่มีใครไปอะไรกับมันเนี่ยไอ้ที่มันรู้แจ้งแก่ใจอย่างเนี้ยมันคือใจ คือนิพพานธาตุ ไม่ใช่ว่า พอไปเห็นผ้าแล้วมาคอยดูใจไว้ พอไปเห็นอาการเนี่ยเหมือนผ้าเนี้ยแล้วมาคอยดูความว่างไว้เห็นผ้านี้เกิดดับแล้วมาคอยดูความว่างไว้ ไม่ใช่แบบนี้นะคือพอไปเห็นอาการเนี่ยเห็นอาการที่เกิดกับแล้วคอยมาดูใจที่ว่างๆไว้เห็นอาการเกิดดับในใจแล้วมาคอยดูใจที่ว่างๆอันนี้คือมันปฏิบัติผิดแบบเนี้ยคือไอ้ผู้ที่ มาคอยดูใจว่างๆเนี่ยมันไม่ใช่ใจมันคือสังขารมันต้องรู้มาจากใจว่าไอ้ผู้ที่มาคอยดูใจไม่ไปสนใจที่จะเห็นสังขารเกิดดับแต่มันคอยจะมาดูใจว่างๆไว้ไอ้ผู้ที่มาดูใจว่างๆเนี่ยมันคือสังขารเพราะว่า ธรรมชาติของใจเนี่ยมันจะมาทำกิริยาดูใจไม่ได้ ไอ้พวกนี้ที่หลวงตาพูดเนี่ยมันต้องเกิดจากภาคมันต้องเกิดจากคนที่เขาปฏิบัติมาแล้วถึงพูดถึงกันถึงรู้เรื่อง คือมันจะต้องไม่หลงส่งจิตออกนอกซะก่อนแล้วมันจึงเห็นในสังขารเกิดดับที่ใจ แล้วก็ มันไม่ใช่ว่าพอดูสังขารแล้วสังขารไม่ใส่ใจมาดูแต่ความว่าง แล้วก็ไม่เห็นว่าไอ้ผู้ที่มาดูความว่างคือสังขาร ใครละรู้ไอ้ผู้ที่มาดูความว่างเป็นสังขารก็ใจอะไรมันเป็นธาตุรู้เป็นธรรมชาติรู้มันก็เลยรู้ว่าไอ้ผู้ที่พยายามมาดูใจนะมันเป็นสังขารแล้วมันก็สังขารมันก็เลยเกิดเองดับเองมันจะสังขารยังไงก็ตามมันก็ไม่มีใครไปอะไรกับสังขารไอ้ที่มันรู้แก่ใจว่าทุกปัจจุบันขณะเนี่ยสังขารยังไงก็ตาม มีความรู้สึกนึกคิดอารมณ์ ตึกตองเรื่องอะไรก็ตาม ต่อให้เป็นกิเลสด้วยนะ เนี่ยเพราะมันจะไม่นิพพานไงมันก็ยังมีกิเลสมีกิริยาการแต่ก็ ไม่มีใครไปอะไรกับกิเลสนั้นไอ้จิตดวงใหม่เนี่ยมันก็ไม่เป็นกิเลสจิตดวงเก่าก็เป็นกิเลสไป นั้นพอไม่มี นั่นเสร็จแล้วเนี่ยความรู้สึกนึกคิดอารมณ์เนี่ยขันธ์ห้ามันยังเป็นจิตแต่ละดวงอยู่แต่จิตที่แต่ละดวงแต่ละดวงมันขันธ์ห้าไม่ใช่เป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทแล้วที่มีอวิชชา มันก็เลยเป็นแต่จิตที่เป็นจิตที่เป็น จิต ที่เป็นแสดงกิริยาการของขันธ์ห้าที่ไม่ใช่เป็นสังขารในปฏิจจสมุปบาทที่มีอวิชชาปัจจยาสังขาราสังขาราปัจจยาวิญญาณังเป็นอวิชชาปัจจัยเกิดสังขารกรรมสังขารกรรมเป็นปัจจัยเกิดวิญญาณกรรมมันก็จะไม่เป็นปฏิจจสมุปบาทจะเป็นแค่สังขารในรูปเวทนาสัญญาสังขารวิญญาณของขันธ์ห้าที่เป็นกระบวนการทำงานธรรมชาติล้วนๆพระพุทธเจ้าแม้แต่ตรัสรู้แล้วสิ้นตัวตนแล้วพระปัจเจกพุทธเจ้าพระอรหันต์เนี่ยตรัสรู้สิ้นตัวตนแล้วแต่ก็ขันธ์ห้ายังไม่ตายก็ยังมีจิตแต่ละดวงเกิดดับอยู่แต่ไม่มีอวิชชาแล้วไม่มีตัวตนแล้วมีแต่จิตเกิดเองดับเองไม่มีใครไปอะไรกับ สังขารทุกปัจจุบันขณะไอ้ที่รู้แจ้งแก่ใจว่าไม่มีใครไปอะไรกับสังขารทุกปัจจุบันขณะไอ้นั่นเนี่ยคือนิพพานธาตุไม่ใช่ว่า ไม่สนใจสังขารเกิดดับเห็นสังขารเกิดดับโดยที่ไม่มีใครไปอะไรอะไรกับสังขารแต่ปฏิบัติผิดกับไม่ใส่ใจที่จะรู้สังขารไม่ใส่ใจไม่ใช่ว่าไปคอยดูสังขารนะไม่ใส่ใจที่จะรู้แจ้งว่ามีสังขารเกิดดับและไม่มีใครไปอะไรกับสังขารแต่ใส่ใจที่จะมาดูแต่ใจว่างๆไอ้อย่างนี้คือการปฏิบัติผิดกับด้านคือมันไม่ได้รู้ออกมาจากใจว่าไอ้ผู้ที่พยายามไปดูใจไปรักษาใจมันคือสังขารเกิดดับใจอ่ะมันไม่ใช่มันไม่มีปรากฏอาการไอ้ปรากฏอาการไปดูใจรักษาใจมันคือสังขาร แต่นี่มันจะปรากฏอาการยังไงก็ตามมันก็รู้แจ้งแก่ใจอย่างเดียวว่า สังขารทุกปัจจุบันขณะมันจะสังขารยังไงก็ตามไม่มีใครไปอะไรกับสังขารนั้นไอ้ที่มันรู้แจ้งแก่ใจแบบนี้มันคือนิพพานธาตุ ไม่ทราบจะงงหรือเปล่า นี่เราพูดจากภาคปฏิบัติล้วนๆเลยเนี่ยคือภาพที่มันรู้แจ้งออกมาจากปฏิบัติจริงๆ